นี่กูตั้งละแท็กซี่ด้วย มึงดูดิมึงเช่าเปล่าแท็กซี่อ่ะ ดูแท็กซี่กับพิซซ่า
โอ้นี่มันขึ้นได้นี่ว่ารถแต่งอะไรมาบ้างนี่
ใช่มันขึ้นหมดเลยเห็นนะ
ไม่มี มีเนโรเพิ่มมาด้วยอีกคันหนึ่ง
ก็กูนี่แหละไอสัตว์
ไม่รู้ลุง
อ๋อ มันก็แค่ติดต่อใช่ไหมมันก็ยังต้องเจอหน้ากันเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ ไอ้กอตติสเราขึ้นของให้มันป้าจิ๋ว
ครับลุง
เราขึ้นของให้มันป้าไอ้กอตติสอ่ะ
มีบูครับลุง
น่าจะมีแค่
น่าจะแค่วอลปะ
น่าจะวอลบูปินก็ของอาวุธเริ่มต้นนิดหน่อยครับเพราะว่ามันเป็น phase สุดท้ายครับมันไม่ใช่นักรบอะครับมันเป็นจะไล่เรียง
อ่า
อาวุธบูของมันเติมขึ้นเองครับ
ไม่น่าเติมกาชานะ
อืม เอ้ยน้องมึงเรียกมาดิ
ได้นะครับ
เดี๋ยวจะเอาคนออกไอ้เต๋
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร
ก็เดี๋ยวเอาออกเลยแล้วก็ จะจบโลหรือไม่จบโลพวกมึงตัดสินใจไอ้เต๋ไปจัดการดิเรื่องจบโลอ่ะเอาไง
มีกฎก็ต้องเป็นกฎครับลุง
งั้นจบโลไม่ต้องเอาของ ตามกฎเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะเปิดโหวตไหมไปโหวตไก่ตีไป ไปโหวตไก่ตีไป ไปโหวตไก่ตีไปโหวตไก่ตีไป
ของหายหมดตัว
ข้างล่างจบ
แล้วก็ใช้ชื่อเดิมไม่ได้ด้วย
แต่ไม่ได้ให้แก๊งใช่ไหมแค่หาย
ฟังพี่จบโลแล้วจบโลแล้วนี่ปุ๊บนะอีกบทหนึ่งก็คือ จะเอาของให้แก๊งหรือว่าจะเอาของ
อย่างนี้กูจะบอกอย่างนี้ว่า อันนั้นมันขึ้นเองเราไม่ต้องหิว ถ้าเป็นของที่แก๊งขึ้นให้ 100% อ่ะอันนั้นเราเอาแต่ได้มันมีขึ้นเองด้วยงั้นก็จบโลให้มันไม่ต้องเอาของไป หรือจะจบโลไม่จบโลก็เรื่องพวกมึงตัดสินใจกันว่าจะจบหรือไม่จบ
แต่ลุงคิดดีแล้วใช่ไหมครับ
คิดดีแล้ว เพราะว่าจิ้มหลายครั้งแล้วจิ้มมาเยอะละ จิ้มบ่อยมาก จะได้มันจะได้มีสล็อตว่างให้คนอื่นที่มันพร้อมมากกว่านี้เว้ยบอกให้ มันมีคนมาจ่อเยอะอยู่ตี เราต้องให้คนที่มันพร้อมมากกว่า
แล้วคนที่จะเข้าพร้อมยัง
มาเลย
เรียกมาครับกำลังมาครับ
เขามีอาวุธยังอ่ะ
มีมีด tier 2
ขึ้นแบบเดียว
ข้างล่างจบข้างบนไม่จบเลยยืนตรงนี้เลยเลย โอเคพี่ตีเอกฉันท์แล้วพี่ไม่จบ
อ่ะ ตามนั้นไป
ไม่จบเหรอ
ไปบอก
จบหรือไม่จบ
จบ
เป็น
ฮะ
ข้างบนจบไหมเหรอ
ข้างล่างไม่ข้างล่างจบข้างบนไม่จบ
เอาบนใหม่เอา คือข้างล่างจบ ข้างล่างจบข้างบนไม่จบ
เนี่ยข้างล่างตรงเนี้ย
ล่างพื้นเนี่ย
โอเคไม่จบ
ก็ให้ชีวิตมันไปใช้ชีวิตแล้วกันนะ
โอ้
ให้ชีวิตมันไปดูแลลูกครับ
นะเป๊ป
ไปเอามันชื่อมันออกเลยแล้วก็เอาอีกคนนึงเข้า ให้มันมารายงานตัวก่อนดิไอ้เหี้ยนั้นน่ะเดี๋ยวเพิ่งไป
เอาไปพาลุงมัน
ให้มันเอาออกได้เลยนี่หัวแก๊งออก
ได้เลยครับ
เฮ้ยผมขอเป็นคนเตะได้ไหม
เอาได้ครับ
ไม่ได้
เงินในบัญชีมีอยู่แล้ว
มันเป็น senior ยศมันสูงกว่าผมอีกพี่ไอออนอ่ะ
เงินในบัญชีมีใช่ไหมจิ๋วได้ไปเอา
มีครับมีครับมีครับ
ไม่ตรงกระดาษนี้มันมีไม่ใช่หรอไอ้ตีจะไปไหน
กระดาษกลางอันนี้ไม่น่ามี
เหมือนไม่น่ามี
ไปคาสิโนกระดาษพิซซ่าครับ
ซ่ากระดาษอาตีกระดาษ
ซ่ามีครับ
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
หลุยมึงเป็นเพื่อนมันนะโอเคเปล่า
ของตัวเองด้วยค่ะ
โอเคพี่
จะออกตามไหม
ยังไม่ออกพี่
อ้าวแสดงว่ามึงจะออกนี่ยังไม่ออกเนี่ย
ไม่ผมไม่ออก
ไอ้ถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกมึงไปก่อนนะถ้ามึงคุยตรงนี้ถ้ามึงไม่ออกตามมันไปตอนเนี้ยนะ คือตอนเนี้ยกูให้มึงออกไปได้เลยแต่ถ้าตอนหน้า มึงจะขอออกกูจบโลมึงทิ้งแล้วกูไม่ฟังแล้วนะถ้ามึงอยากออกตามเพื่อนมึงก็ไปตามเพื่อนมึงตอนนี้เลย
ครับลุง
เอาไง
ไม่ออกครับ
โอเค มึงจำคำพูดกูไว้ด้วยนะ ใช่ให้พวกมันจำด้วยเพราะกูจำไม่ได้ ไอ้พวกมีบัญชีหนังหมามึงก็ระวังไว้แบบนี้ด้วยนะเว้ยกูเตือนอีกครั้งนึงนะ พวกบัญชีหนังหมา
ขอขึ้นรถแป๊บ
ว่าจะไปไหนหรือเปล่าเนาะ ไปไหน
ออกแล้วครับลุง
โอเคจะรอไอ้นี่มา
ไปกันร้าน ร้านแก๊ง
นายอยู่ไหนเนี่ย
มันบอกกำลังมาจากอำนวย
เอ้ยมีรถอะไรของเราป่ะที่อยู่ที่มันอะ ไม่มีใช่ไหม
ฮัลโหล
ไม่น่ามีครับ
ไหนวะ เนี่ยมาแล้วครับลุง
ไหนมึงโชว์ของดิมีอะไร ภูเขาดิภูเขาดิ
ผมแม่งได้
ภูเขาดิ
ได้วะ
ไอ้มึงจิ้มดิมึงขโมยเหี้ยอะไรก็ขโมย
อ๋อ
ภูเขาไป
ครับ
ขโมย
เนี่ยดูมันแต่งตัวทีเนี้ยมันแต่งตัว
เฮ้ย มันตีต้อนรับน้องใหม่มึงปล้นไม้หมดเลย
โอ้
ดึงอะไรไม่ทันเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไวเกินเฮ้ย
ไอ้
ใครดึงตัวไปวะ
โอ้โห
ดึงไม้หมดเลยดึงหมดทุกอย่าง
แม่ บอกเป้าหมายไม่ได้ยกมือเฮียเลยวะ แม่ง
ของมึงก็ของแก๊ง
เออ
แก๊ง
ดีเองเว้ย
ไม่ใช่ของมึงนะ
เฮ้ยแต่ว่ามันขึ้นบูสองทีเลยนะเนี่ยคนเดียวเนี่ยไม่ธรรมดานะ
มันไอ้ไนท์ตีบูดูปิงบูปิงกี่ที
7 ทีครับ
แล้วตู้อะ
10 ทีครับ
โอ้โห
มึงน่าพอๆกับไอ้หลุยว่ะกูดูทรงมึง
เอ้ยใครเอาไม้ไปสามอันวะ
ใจเตี๋ยวมาเข้าเลยเตี๋ย
มันเตะ
เหรียญน่ะ
ขอได้ไหมไม้อะ
อะไรนะ
มีเหรียญ
เดี๋ยวเหรียญเดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเหรียญ
ไอ้เป๊ปพามันไปเข้าแก๊งไปให้เป๊ปพาไปแล้วก็พามันไปเอาสัญญาด้วย
สกอตติสอะไรนะชื่ออะไรนะมันนามสกุลอะไรนะสกอตติสอะ
เป๊ปต้องไปค้าเหรียญ
RIP สกอตติสฟูเฮาณ เวลา
แล้วคนนี้ชื่ออะไรชื่อไนท์เหรอ นี่ไง
ไนท์ที่ไม่ใช่กลางคืนด้วยไนท์ที่แปลว่าอัศวินอ่ะ
เออ เดี๋ยวผม ไปแยกย้ายไปทำงาน
เฮ้ยกูต้องไปด้วยนะกูต้องไปด้วย
เออตีไปดิไปกับบัตรดิ
เพราะว่ามันต้องมีสัญญากูต้อง
เอารถสี่กูไปก็ได้เอารถสี่กูไป เดี๋ยวรถสี่กูไป
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เองไปกับ
ไหนไปกับพี่ติเลยพี่จิ๋วผมนั่งไปด้วย
นี่ผมว่าจะเอาสำรองมาเป็นอย่างนี้ไป
ที่เราคุ้นเคย
เดี๋ยวจะมีสล็อตสำรองนะที่ผมคิดไว้น่าจะมีแน่นอนแหละน่าจะมีแน่นอนแหละเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวเนี้ยสมัยเนี้ยการที่สมมติมี
รีบๆดูไว้นะเดี๋ยวมึงน่าจะ
story หนึ่งเนี่ย ใช่ไหมคนมันก็ชอบหายนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแบบว่า หายเข้าหายออกหายแบบหายไม่ว่างบ้างติดธุระบ้างแต่มันคนต้องมีสล็อตสำรองให้แก๊งอื่นอ่ะมันเต็ม20ที่20เท่ากันเว้ยมันจะได้เกิดการ fair play มากที่สุดสำหรับผมนะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูว่าจะทำไง เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับ คือรูปจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะมี19คนตอนนี้แก๊งผมอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาก็เป็น20ใช่ป่ะ พอ20เราจะเลื่อนเราจะหักครึ่งเราจะเขียนว่า สล็อตสำรอง ตรง20นะจะมีสล็อตสำรอง จะมีสล็อตสำรองแต่ว่าจะเอาเข้าอ่ะเอาเข้ามาอยู่ในสล็อตจริงอ่ะจะต้องเสียเงิน50,000แบบสมมติเราดึงชื่อขึ้นมา เปลี่ยนปุ๊บ ไอเนี่ยจะมีจุด GPS ขึ้นไอสำรองเนี่ยจะไม่มี GPS ไม่มีตามเพื่อนไม่มีเหี้ยอะไรเลย เล่นได้แค่งัดร้าน AirDrop แต่ว่าถ้า AirDrop แบบสมมติเรามีคือ AirDrop เนี่ยเขาจะจำกัด20คนสมมติว่ามันเต็ม20คนก็เข้าไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่าจะทำแบบนี้ สำหรับสำรองนะคือสามารถเล่นกิจกรรมได้หมดเลยทุกอย่าง แต่เป็น story ก็ต้องเป็น20 AirDrop ก็ต้องเป็น20แต่งัดร้านมันก็แบ่งไปงัดได้อะไรประมาณเนี้ยผมมองว่าแบบเนี้ยน่าจะดีกว่าแต่ story จริงๆคือ20ก็คือสมมติใช่ป่ะวันหนึ่งไอ้เป๊ปไม่อยู่ผมก็ดึงแม่งขึ้นมาเสียเงิน50,000เอาเป๊ปอยู่สล็อตสำรองข้างล่างอะไรประมาณเนี้ยสมมติไอ้เป๊ปมาผมก็ดึงมันไปไอ้พวกนี้ก็ฟาร์มทำงานเล่นงัดลงงัดร้านกันไปธรรมดาอะไรประมาณนี้3คนอย่างเงี้ย ก็ประมาณเนี้ยผมมองว่าแบบเนี้ยน่าจะดีกว่า